เอาถูกได้ไง
อันนี้นั่งได้บ่ครับเนี่ย
อ๋อนั่งเลยครับพี่
นั่งค่ะนั่งเลยค่ะ
อ๋อครับ
นั่งเลยครับ
ยายว่าใครต้องยกคุณน่ะ
กาแฟโบราณ
หาบรรยากาศยากได้แบบนี้
ยายวางค่ะอีหลี
<chuckles>
ยายยาออกยายออก
ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอเบิ่ง ไว้เบิ่งครับ
มาเลยครับ
กาแฟโบราณกันทรมครับ
ค่ะขอโทษขอโทษ
เป็นไดปีใหม่
โอ้ยห่อนคือเก่าปีเก่าปีเก่าก็ปีใหม่ห่อนคือเก่า
หน้าโรงบาล
ค่ะ
กันทรมครับ
ถ้าว่ามื้อนี้หนอนหัว
กิจการคุณเป็นไง
บ่หลายเปอร์เซ็นต์ปานใด
ไอ้น้องมันดูแลเลยกับคนงาน เพราะผมพาลูกไอ้ลูกน้อย คือว่าคนไปเที่ยวมันไปเที่ยวคน
ยังคนยังไม่ยังก่อนหน้าว่ายังก่อนว่า
ลุงว่ามื้อนี้สิบ่ฮ้อนต่อซุมื้อ
ไปกันเย็นเลย
บอก
กำลังจะไป
แม่นๆสวนน้ำมันก็พาลูกไปกันอยู่นั่นแต่ว่าบ่
สงสาร เที่ยงจะ
เอ้า
ได้เข้าไป
สิ
แล้วตอนเช้าสวัสดีค่ะ
ครับ
สวนน้ำอยู่ทางออกอำนาจเจริญ โอ้เคยไป
โอ้สวนน้ำตัวนั้นบ่
แม่นแม่น
เพราะแล้วแต่ผมเยอะๆอยู่
ผมไปของคืนมาเลย ไปยูเทิร์นแล้วก็เลี้ยวเขา
บ่บ่นึกว่าแต่สวนน้ำสงกรานต์เด้
พอแล้วตอนนี้มันสวนน้ำมันเลย
บ่ โอ้สวนสวนน้ำแบบถาวรเลย
ครับ เป็นจะเหรียญที่ยัง
บ่
แต่ว่าผมเนี่ยผมบ่เหรียญน้ำผมผมบังลูก
บ่บ่ บ่
โอ้ยเป็นอันร้านน้อยๆร้านน้อยๆบ้าน
ระวังเด้อน้ำกับเด็กอ่ะน้ำกับเด็ก
อันในแพเขามีร่องให้เด็กน้อยเล่นนะก็เล่นก็ขึ้นเลยหลานน้อย
อันตราย
โอ้ที่ว่าอยู่ศรีนทรนั่นบ่ เออแม่นเพิ่น
โอ้ตอนนั้นน้ำลึกน้ำลึก
น้ำลึกแม่น
น้ำลึกอันตรายครับ
เพราะว่าตัวนั้นเขาเจ้าสิเฮ็ดเป็นเวิ้งให้เด็กน้อยเล่น
แต่มันก็มีมีนะมีร่องอยู่มีร่องมีขาดร่องอยู่
เออ
มันไม่มองให้เด็กน้อยอยู่
แต่มันสำคัญบักตัวที่สไลด์มาที่นั่นเห็นบ่นั่นล่ะตัวนั้นย้านเลยปึ๊บซับ
โอ้ยก่อนลงไป
ซับค่าน้ำเลย
อันว่าถ้าก่อนไปเล่นในลำโดมมันบ่เท่าไหร่เด้กันเที่ยงก็ก่อนไปลงเที่ยงก่อนก็เอาข่อยว่าน้ำมันกว้างข่อยญาติข่อยเอาแต่ในลำโดม
เอ๊ะ
มาแล้วมาแล้ว
ไปนั่งทำ
มาแล้ว
ครับผมครับครับ
นายบ๊ายบาย
ไปพี่
นะคะขอรอสักครู่นะคะ
ย่ายเพิ่นไปขึ้นฮอดไปตรวจห้องน้ำครับ
ไป
ไปตรวจไปตรวจแล้วไปตรวจแล้ว
ไปแล้วแม่ไปแล้ว
ไปตรวจแม่นต้องตรวจแน่เพราะว่า ช่วงนี้เขาทำงานเรียบร้อยบ่เรียบร้อย
ต้องให้ต้องให้เราไปตรวจสอบ
แม่ต้องไปตรวจ
วันนั้นก็จะถามว่าย้ายไปสาวว่าแม่ไปแล้วข้างออกแห้งเลย ตื่นคนว่าแม่
มันจะน่าเสีย
อ๋อแล้วก็ให้ดูดีไม่แห้งแล้วคนว่า
บ่ให้เราตายเลยแต่ฮอดสามร้อย
สามร้อยปี
แซงให้เราตายอย่างเดียวเลย
อ่า
สวัสดี
พูดแบบกวน
โอ้ยน้องน้องสาวก็ขายผ้าขายดีแห้งได้อยู่บ้านจะเป็นขายดีเลย
กาแฟโบราณครับ
มือไหนน่ะเนาะ
เดี๋ยวนี้ล่ะขายลงติ๊กต็อกแน่ลงหยังแน่
ยี่สิบห้าบาทครับ
ขายไปในพ่อ